สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลทองค่ะ
ผมชื่อเด็กชายราวิทย์อภิยะครับ
ผมเด็กชายชิโนภาษา
หนูเด็กหญิงเกตกนกแสงแก้ว
ค่ะวันนี้เราคือกลุ่มที่สองเราจะมาเสนอเรื่องเห็นคนเท่าเทียมกันค่ะ
ความมีสิทธิเท่าเทียมกันระหว่างชายหญิง
เขามีสิทธิเท่าเทียมกันระหว่างชายกับหญิงคือ ทั้งสองทั้งชายและหญิงต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะในทุกๆด้าน
สองข้อห้ามมิให้ เลือกปฏิบัติ อันเนื่องมาจากเพศ เชื้อชาติศาสนาภาษา
ข้อนี้ค่ะคือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเพศใดเราก็ควรเท่าเทียมกันควรไม่เลือกปฏิบัติกันค่ะ
3ความมีสถานะเท่าเทียมกันระหว่างเด็กที่เกิด นอกสมรสกับเด็กที่บิดามารดาได้สมรสกันตามกฎหมาย
ข้อ3ข้อนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น ลูกที่พ่อและแม่หย่าร้างกันหรือไม่หย่าร้างกันเราก็ควรไม่ควรไปล้อเลียนค่ะ แล้วก็ให้สิทธิที่เท่าเทียมกันค่ะ ข้อ4สิทธิอันเท่าเทียมกันต่อหน้าที่ในทางราชการ4คือทุกคนไม่ว่าจะมีบิดาหรือมารดาแบบใด ทุกคนก็ในข้าราชการหรือการทำงานทุกคนก็ควรมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ
คนเท่าเทียมกันหมายความว่าประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดในประเทศเป็นของประชาชน
ดังนั้นไม่ว่าประชาชนจะแตกต่างกันอย่างไร ทุกคนล้วนแต่เท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศ ในฐานะชื่อว่าพลเมือง จึงต้องเคารพหลักความเสมอภาค และจะต้องเห็นคนเท่าเทียมกัน คือควรเป็นแนวระนาบ เห็นตนเท่าเทียมกับคนอื่น ทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าของประเทศอย่างเสมอกัน
เป็นเจ้าของประเทศ อย่างเสมอกัน
ถึงแม้จะมีการพึ่งพาอาศัยแต่จะเป็นไปอย่างเท่าเทียมกันกลุ่มที่สองขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนราวิทย์อภิยะ
สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อ